บ้านองุ่นสวรรยามาแล้วนะครับ ครับก็ สวัสดีนะครับผม อ่าวันนี้ก็เราจะมี อ่าอะไรให้ดูอีกนะครับ นี่ก็ต้อง เบิ่งองุ่นนะครับต้นองุ่นมัน นี่มันสีมันสีเข้าสีแล้วครับนี่ องุ่นจะเข้าสีแล้วนะครับก็ตามรอบตามอายุตามเดือนของมันนะครับนี่ นี่นะครับอืม นี่สีเข้มแล้วนะครับนี่สีเข้มแล้ว อ่านะครับแก่แล้วครับนี่ อ่าตามนั่นนะครับนี่แก่แล้วองุ่นตัวนี้ นะครับอืม ซึ่งได้เอามาปลูกก้อนเพิ่นนะครับนี่ตัวนี้มันแก่จัดแล้วนะครับ เป็นองุ่นที่แก่คักๆเลยนี่มันเปลือกมันครับอืม มันเปลือกมัน แก่แห้งแล้วนะครับนี่ นี่ มันได้เจ็ดเดือนเต็มแล้วเนาะ นะครับซึ่งก็เป็นต้นใหญ่มากเลยนะครับต้นนี้ อืมเบิ่งโคนมันโอ้อืม นะครับองุ่นตัวนี้เป็นองุ่นที่แก่พอดีผมก็เลย อ่าใจเพิ่น ตอนนี้ตอนนี้ผมใส่ ปุ๋ย สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้กำลังใส่ปุ๋ยตามแบบได้สองรอบแล้วครับนี่ สองรอบแล้วนะครับนี่ มาเบิ้งนี่มาเบิ้ง นี่ นะครับ นี่ยังไง มันเก่าสีนะครับตามเกณฑ์ตามอายุนะครับ องุ่นตัวนี้นะครับ อ่ามันแตกกิ่งออกตามตานับเบิ้งนะครับ กา ประมาณ แปดสิบกิ่ง นะครับ กะร้อยเพิ่นเขาสีให้มัน ให้มันเข้มเข้มกว่านี้ก่อนนะครับก็พอดีแหละครับ ก็จะเป็นเดือนหน้าก็พอดีพอดีแหละครับเดือนหน้า ไปสะสมอาหารนะครับแต่ว่า มันก็เลยเอา ใบไม้นะครับใบไม้ที่ ใบหูกวางใบหยังก็ นะครับไม่หลายใบนะครับให้เป็นคอกปุ๋ยหมักไปเลยนะครับนี่เนี่ย ให้เป็นคอกปุ๋ยหมักให้เพิ่นไปเลยนะครับนี่ เอามาใส่กันเทิงฝุ่นขี้งัวน้ำนะครับฝุ่นขี้งัวนี่หลายโพดนะครับนี่ เอ๊ะมีแต่ฝุ่นขี้งัวเจ็บอยู่นะครับ ใส่พื้นไปเลยเป็นฝุ่นฝุ่นขี้งัวนี่หลายแห้งนะครับ กินจน โอ้ยหลายนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็จะเอาใบ พอดีใบต้นหูกวางก่อนนะครับ ช่วงนี้ใบสำสาก็บ่ทันได้ร่นนะครับ ก็ อ่า น่าจะรอก็ใกล้แล้วครับใกล้แล้วนะครับก็จะได้ ไปเก็บมาไว้นะครับจัก สี่สิบห้าสิบถุงนะครับ อ่าต้องจะได้ไปกวดเอาต้น ใบสำสาจามจุรีนะครับ เดี๋ยวมาไว้จักสี่สิบห้าสิบถุง เพื่อว่าจะใส่ มุงอีกมุงหนึ่งนะครับอืมเราก็เอามาหมักไว้นะครับเอามาหมักเอาไปหมักไว้ นะครับหมักไว้แล้วก็พ่อหมักใส่ ปุ่นใส่ น้ำหมักชีวภาพนะครับ อ่า แล้วก็นี่ก็คือ น้ำหมักชีวภาพนะครับนี่ ที่ผมหมักไว้นะครับอืมที่หมักไว้ หมักไว้สิก็พร้อมกันแหละครับหมักไว้พร้อมกันเลยครับมาปัวงวนในเจ็ดแปดเดือนแล้วครับนี่ เออกินหอมหอมดี <laughs> นะครับมันเป็นหัวเชื้อด้วยเหรอครับนี่ ผมก็สิมาลด มาลด นี่เอามาลดใส่ห่างเงาไปเลยนะครับ ลดใส่ห่างเงาไปเลยนะครับผมสิใส่เดือนละ เดือนละเทียนะครับ เอ่อปกติผมจะผสมผสมน้ำผมลดอยู่แล้วนะครับนี่ก็สิมา อันนี้ก็สิมาลดไปเลยนะครับลดให้มันย่อยสลายนะครับ อืม ลดไปเลย เออนี่ นะครับลดให้มันย่อยสลายไปเลยนะครับ อืมเป็น ใช้งามดีเหรอครับ อืม สุด งามสุดเท่านั้นนะครับ มันก็สิดินล้วนซุยดีดินดี อืม ก็ลด ลดไปทุกต้นนะครับ ต้นไหนที่ มันก็ รอบๆมันสิใส่เนาะ มันก็ลด ใส่สมัครชีวภาพให้เพิ่นไปนำนะครับ อืมลดตาม โคนต้น เพื่อให้ดินย่อยสลายนะครับ เพื่อให้ดินย่อยสลายให้พุ่นเพิ่น อ่าลดไปนะครับ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ครับ ลงไป เดี๋ยวก็เอาน้ำรดที่หลังก็ได้นะครับ ปกติต้องผสมกับน้ำไม่ต้องผสมก็ได้แล้วแต่ ผมจะผสมก็ได้บ่ผสมก็ได้ เราจังเอาน้ำรด ที่หลังก็ได้ครับรดก่อน อืม นี่นะครับ ผมน้ำไปน้ำก็ได้นะครับซึ่งมันเป็นหัวเชื้อแล้วนะครับ เป็นหัวเชื้อ โอ้ กินสุดยอดเลย อืมบำบัดด้วยน้ำหมักชีวภาพครับ บำบัดด้วยน้ำหมักชีวภาพ เฮาหมักเองทำเองใส่เองนะครับ หมักด้วยน้ำหมักชีวภาพ ลงเข้าไปมันก็งามฮะ นี่กินน้ำหมักชีวภาพมันก็งาม ดินสีร่วนซุยดี อืม ยกเข้าไป หมักไว้ถังสองร้อยลิตร ใส่บ่หมดดอก อืม ไม่เชื่อดินแน่นดินแก่นนี่ อ่าคุณลงไปใส่แล้วก็ลดด้วยน้ำหมักชีวภาพไปก็โห อย่างดีแล้วครับ อย่างดีเลย อืม อืม นี่ครับ ตอนนี้ก็สิ ตอนนี้สิเข้าเดือนที่หกครับนี่ ตอนนี้เข้าเดือนที่หก เข้าเดือนที่หกแล้วนะครับ นี่ครับจะเข้าเดือนที่หกแล้วครับนี่ อืม นี่จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ต้องรอนะครับนี่ นี่ มันจะบ่ได้มัดลวดเครื่องคนอื่นนะครับนี่ บ่ได้มัดลวดปล่อยให้มันไปตามนี้เลยเพราะว่าเขามีเขามีนี่แล้วนะครับนี่ นี่เขามีฐานไม้ไผ่เนาะ นี่ ใกล้จะเข้าสีกันแล้วครับนี่ อันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับอันนี้จะเข้าเดือนที่หกนะครับนี่ องุ่นพวกนี้ก็หาเดือนเต็มแล้วนะครับ จะเข้าเดือนที่หก นี่ต้องรอนะครับให้เพิ่นออกไป อืมใจเย็นๆน้อยนะครับให้ตามครบอายุเพิ่นละ นะครับนี่ก็เดือนที่หกครับนี่ อ่าแถวนี้จะเป็นเดือนที่หกนะครับเนี่ย อืม บ้างนะครับเนี่ย ออกไปสั่นนะครับ แถวนี้ทั้งแถวเลยนะครับนี่เป็นเดือนที่หกนะครับ จะเข้าไปเดือนที่หกนะครับ อืม แต่ว่าใบมันปกคลุมกันหมดแล้วนะครับ ปกคลุมกันหมดแล้วนะครับนี่เป็นโฮมบางอย่างไงล่ะครับ นี่นะครับนี่นี่มึงนี่ อ่า นะครับ ถามว่างามบอกก็งามอยู่ครับอืมงามดีอยู่ครับ งามใบใหญ่ใบหนาครับ หนาใบใหญ่ดีนะครับ นี่นะครับนี่หาเดือนเต็มนี่เดือนที่หกครับนี่ นี่เขาเดือนที่หกนะครับ อืม องุ่น หกเดือน แต่ว่านี่มันก็ อันนั้นแล้วมันก็เข้าสีก็เกือบจะหมดแล้วครับมันก็ตามอายุเนาะ ตามอายุของเพิ่นแหละครับนี่ เข้าสีแล้วนะครับอืม สะสมอาหาร อ่านี่ นี่นะครับ นี่ นี่ครับ มันเข้าสีแล้วเนาะ อืม แปดสิบกิ่งนะครับอืม ต้นนี้แปดสิบกิ่ง นี่ ใหญ่แห้งเนาะ ใหญ่แห้งต้นเดียวเดี๋ยวปกคุ้มกันบักใหญ่ใหญ่เลยปลูกไปเบิดเลยนี่ อ่าแม่น้ำเพิ่นเบิดเลยโปกขึ้นไปพุ่นแม่นเบิดเลย นะครับ พุ่นใหญ่ นี่โปกขึ้นมาพี่แม่นเบิดเลยครับพี่ มันคุ้มผู้เดียวเลยนะครับอืม นี่ นะครับ อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อืม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ